สวัสดีครับ บ่ายนี้มาอัปเดตโมเดล สิบสี่นาฬิกานะฮะหรือบ่ายสองโมงกัน ไปดูแนวโน้มอากาศที่จะเกิดขึ้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันนะครับพี่น้องตั้งแต่ศูนย์นาฬิกาหรือเที่ยงเที่ยงคืนของวันนี้นะจนถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้วันที่หก กุมภาพันธ์และก็การเปลี่ยนแปลงของอากาศอุณหภูมิในช่วงเช้าตั้งแต่วันที่หกไปจนถึงวันที่สิบสองนะฮะทุกท่านมองภาพทางด้านซ้ายก่อนนะเป็นสภาพอากาศที่สำคัญนะเช้าพรุ่งนี้ก็จะมีหมอกในภาคเหนือบางพื้นที่และหมอกก็จะไปหนากว้างในตรงภาคอีสานเห็นไหมครับสีเหลืองๆด้านบน โดยจะยังคงมีฝนเล็กน้อยบางแห่งในภาคอีสาน ภาคตะวันออกและภาคใต้ปลายด้ามขวานนะพี่น้อง พี่น้องมองภาพทางด้านขวานะฮะนั่นเป็นแนวโน้มการเคลื่อนของอุณหภูมิในช่วงเช้านะฮะสัปดาห์หน้าตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ภาคเหนือตอนบนและแนวด้านตะวันตกนะฮะเห็นไหมครับเห็นสีไหมครับอุณหภูมิ ก็ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าอย่างต่อเนื่องแล้วก็อุณหภูมิจะเริ่มลดลงในทุกภาคอีกครั้งหนึ่งฮะเล็กน้อยในช่วงเช้าวันที่แปดกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะฮะ แล้วก็จะทรงตัวไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดเห็นไหมครับจากการเคลื่อนเข้ามาเป็นแอนตี้ไซโคลนของ คลื่นกระแสลมตะวันตกนั่นเองซึ่งจะทำให้อากาศแห้งจมไร้ฝนนะฮะบ่ายร้อนมากจากแดดนะฮะแดดที่แรง ไปจนถึงเกือบปลายสัปดาห์สวัสดีครับ